เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านคงยังจำกันได้นะครับว่าช่วงต้นๆของการระบาดที่โควิด สิบเก้า เริ่มจะกระจายไปประเทศต่างๆเนี่ยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าโควิดเนี่ยกระจอกงอกง่อย
ค่ะ
หลังจากนั้นพอการระบาดหนักหน่วงขึ้น นายอนุทินออกมาแถลงข่าวร้องไห้นะครับบอกว่าขอให้เชื่อมั่นในระบบสาธารณสุขเราจะดูแลประชาชนอย่างเต็มที่ปรากฏว่าล่าสุดนายอนุทินออกมาพูดอีกครั้งครับว่าโควิดนั้นกระจอกประเทศไทยสามารถรับมือได้ทุกสายพันธุ์แล้วปีหน้าปีหกห้าจะมีวัคซีนฉีดทั้งปีไม่ต้องไปจองกับภาคเอกชนไปฟังเสียงชัดๆครับ
ว่าโควิดมันกระจอกก็รอวันนี้แหละครับ รอให้ท่านได้พิสูจน์ว่ามันกระจอก เพราะว่าเราเตรียมตัวเอง โดยที่ทำให้มันเป็นโรคที่ เรารับมือกับมันได้ เมื่อทุกอย่างครบถ้วนหมดแล้วท่านเห็นไหมครับมันจะกลายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ขอให้มันยังเป็นโคโรนาไวรัส สายพันธุ์นี้สายพันธุ์ก็เรียกว่าสาย อะไรธรรมชาติแบบนี้ นะครับ ยังไงก็อยู่
เสียงดังฟังชัดนะคุณเฟนไฟ
จ้ะ ยังไงก็เอาอยู่นะคะสายพันธุ์ธรรมชาติแบบนี้
ครับ อ่าเป็นคำยืนยันจากปากเลยนะครับของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่บอกว่าสถานการณ์โควิดในไทยเนี่ยยังยืนยันว่าเป็นเชื้อไวรัสกระจอกเพราะเราเนี่ยเตรียมตัวอย่างดีทำให้โควิดกลายเป็นโรคที่เรารับมือกับมันได้แม้จะกลายพันธุ์เป็นหลายสายพันธุ์ก็ตามตราบใดที่ยังเป็นไวรัสโดยธรรมชาติก็รับมือได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนประเทศไทยเราพร้อมในเรื่องของวัคซีน
ค่ะ
ยิ่งปีหน้าปีหกห้าทั้งปีเนี่ยชาวบ้านไม่ต้องไปจองฉีดสามารถฉีดได้ทั้งปีไม่ว่าเข็มสามเข็มสี่หรือจะเข็มห้าก็ฉีดให้ไม่ต้องไปจองไปรอคิวอีกและไม่ต้องไปจองกับเอกชนด้วย
ค่ะ
ใช้ของรัฐดีที่สุดเพราะการฉีดวัคซีนเป็นหน้าที่ของรัฐบาลในการดูแลและสร้างความปลอดภัยทางสุขภาพให้กับประชาชน คาดว่าเราจะสามารถฉีดได้เกินหนึ่งร้อยล้านโดสในเร็วๆนี้ ยืนยันว่าวัคซีนมีเพียงพอฉีดให้กับประชาชนทุกคนและจะจัดสรรลงพื้นที่ต่างๆตามจำนวนประชากรอย่างเท่าเทียม ทั้งนี้นายอนุทินยังกล่าวย้ำนะครับว่าโควิด สิบเก้า เป็นโรคระบาดระดับโลกแต่ไม่ใช่ประเทศไทยวันหนึ่งโควิดจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นเป็นโรคติดต่อทั่วไป อย่างสมัยก่อนวัคซีนโรคไข้หวัดใหญ่เดี๋ยวก็ไปฉีดสายพันธุ์ เอ เดี๋ยวก็ไปฉีดสายพันธุ์ บี วันนี้รวมฉีดเข็มเดียว วันหนึ่งโควิดก็จะทำแบบเดียวกัน โรคไม่มีวันเก่งกว่าแพทย์และนักวิทยาศาสตร์วันนี้อาจค้นพบแล้วก็ได้แต่ขายวัคซีนให้หมดก่อนแล้วค่อยเอาออกมาเราต้องมองโลกในแง่ดีเพื่อก้าวหน้าไปด้วยกัน คุณอนุทินพูดแบบนี้
ค่ะ
ก็ทำให้โลกโซเชียลพูดถึงกันมากทีเดียวนะครับ
ค่ะ
มาดูกันหน่อยภาพรวมโควิดวันนี้นะครับสบครายงานติดเชื้อรายใหม่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง รายทำให้ยอดติดเชื้อสะสมในไทยตอนนี้เนี่ยทะลุ สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน รายแล้วนะครับ วันนี้เสียชีวิตเพิ่มถึง ยี่สิบแปด รายครับทำให้ยอดเสียชีวิตสะสม สองหมื่น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า รายครับ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงนะคะแต่ว่าทุกครั้งที่ออกไปข้างนอกยังไงก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการรักษาความปลอดภัยจากโควิดกันด้วยค่ะคุณผู้ชม